คำคมๆฮะมีด
อยาก โอ้โห ผมมีสักคำหนึ่ง
จัดไปครับพี่
มืดกว่ากลางคืน
ทำไมฮะ
ก็อนาคตผมนี่แหละ
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะผมอยากเคลียร์กับพี่ตั้งแต่ไอชื่อนักบอลที่
เอาเหรอ
นี่ฮะรอเกมหยุดก่อน
ว่า ครับผมครับมาครับซามูเอลครับมาถึงสุวนัท ขึงบอลทางหนึ่งครับแล้วตักออกมาให้ซามูเอลครับข้ามหัวมาแล้วครับเอาแล้วครับมาแล้วครับทางฝั่งของบุรีรัมย์ครับซามูเอลถ่ายบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษบังบอลถ่ายบอลมีกับแต่ก็โอ้โห ครับผม
ของคู่นี้นะครับ
ของคู่ที่3ของ
ใช่ใช่
ในวันนี้
นะครับบอลมาถึงทางฝั่งของโบลี่ครับโบนินยามาที่โบลี่จับมาที่สตูเบิลครับโอ้โหไป ทะลุมาแล้วครับสตูเบิลทำเปิดขึ้นมาครับโอ้โหแต่ไม่มีใครอยู่เลยครับแต่ว่าโบนินยาแกยังขยันครับแววมาได้ครับแล้วดูครับเปิดเข้ามาอีกหนึ่งครั้งครับก็ไม่ถึงครับผม
ครู
ใช่ครับผมแต่ว่าโหดจริงๆนะครับผมแล้วครับตอนนี้ท่าเรือครับ เป็นทางฝั่งของบุรีรัมย์ครับได้บอลมาครับซามูเอลเปิดมาจังหวะนี้แล้วก็ยังอยู่ไหมโอ้โหดูครับแข็งเหลือเกินครับยังได้อยู่ครับเป็นทางฝั่งของสุพนัท โอ้โหเอเลียสครับยังเอาบอลมาได้ครับผม
เอา
ครับจังหวะนี้ครับมาอยู่ที่สุพนัทอีกหนึ่งครั้งครับมาที่โอนิวก็อีกแล้วแต่ว่ายังได้อยู่
อ้าว
จริงโอ้โห
แล้วยิงโอ้ย
ไม่ได้เว้ย
โอ้ยตกใจเลยครับ
น่าจะจำเลยแหละน่าจะจำ
อันนี้มีคนแซวเรามาฮะก่อนจะไปดูเกม
ครับผม
จะบุรีรัมย์หรือว่าจะดูบล็อกนะถ้าเธอไม่อยากช็อกอะมานั่งดูพิธีกรโมสิ
สุพนัทครับ นะครับสุพนัทเปิดมาแต่ว่าก็ติดนะครับเป็นอยู่ที่โอนิวครับ
อ๋อแต่ได้บอลด้วยครับ
สุภโชคครับสุภโชคกลับมาซามูเอลจะยิงแล้วก็เลียดครับ
โอ้โห เอาจนได้ครับบุรีรัมย์ครับออกนำก่อนครับ1-0ครับจากซามูเอลโรชาครับ
โอ้ลูก fake shot ลูกนี้แล้วยิงต่อเนื่องนี่เด็ดขาดจริงๆครับทันมูนี่เนี่ยเขาได้สัญญากับบอสเขาไว้
เอาเหรอ
ว่าถ้าเขาแพ้สีหนุ่มไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่แพ้ใครอีกเลยโอ
เอาจริงนะครับโอ้โหสุดยอดครับคนนี้ถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีความตั้งใจสูงแล้วบอลมาถึงออกชูครับเป็นสุพนัทครับได้ยิงครับ
้
คือถ้าเกิดแพ้นี่คือยังไงครับคว้านท้อง
ไม่เขามีสัญญา
โอ้โห
อ๋อ
พี่ก็โหดไปขวานท้อง
เหรอ ครับผม
เป็นลูกเตะมุมครับของการท่าเรือโดยพผู้มูลครับชาปุยเปิดเข้ามาครับเปิดเข้ามาการนาริน
โอ้ย
โอ้โห
จับบอลยาวมาก
อ้าวแต่ยังได้อยู่อุ้ยแต่มาทางฝั่งของ ศิวรักษ์ครับออกมาปั๊มบอลไปก่อนโอ้และดูเซโจโซเลสครับโอ้โหอยู่กันเยอะเหลือเกินครับทางฝั่งของบุรีรัมย์ครับดีเกลาครับ บรรณากรจ่ายบอลเข้ามาครับเป็นทางซามูเอลครับแต่ว่ายังคว้าไปได้ครับแหมสมุทรพลครับก็เปิดไกลออกมาครับ จังหวะนี้ครับบอลหลุดออกมาครับโอ้โหสไลด์ไม่โดนครับแล้วก็ไปทางฝั่งโอ้โหเรียบร้อยครับ
จริงโอ้ ตีเสมอแล้วครับบาดุเปาดี้ครับเอาจนได้ครับ
นี่ไงนี่ไง
ทางบุรีรัมย์ส่งมาครับเป็นทางฝั่งของติบที่ซามูเอลครับซามูเอล รัตนากรครับ แล้วยังอยู่สุภโชคครับ ก็โดนทำฟาวครับสุภโชค
ได้เหมือนกันนะแต่ว่าลักษณะแบบนี้น่าจะเปิดหรือเปล่าครับ
ครับผม
วิ่งมาแล้วยิงครับยิงลูกนี้โอ้โหข้ามคานหน่อยนึงหรือเปล่าไหนดูสิ
โอ้โห
โอ้โห
ดู
โอ้โห
นิดเดียวครับถึงนะครับผมบอลนี่โดนตัดได้ครับเอาละครับพรรษา
โอ้ย
ได้บอลครับตรงกลางครับมาถึงทางฝั่งสุภโชค โชคส่งมาที่ซามูเอลสุพนัทครับสุพนัททางด้านขวามีสุภชัยครับสุภชัยใจเด็ดจะยิงแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้ไปครับเรียบร้อยครับทางฝั่งของบุรีรัมย์ครับ
แล้ว โอ้ นาทีที่ 85 ครับบุรีรัมย์ออกนำอีกครั้งครับจากสุพนัทเหมือนตาครับ
โอ้
เล่นง่ายๆอย่างนี้เหรอโอ้
ดูความมั่นใจของเขาครับอย่างน้อยต้องการเซฟไง
ธนสิทธิ์ครับ ธนิสรนะครับต้องเปิดไกลออกมาครับจังหวะเมื่อกี้
โอ้แล้วกินเวลาหมดแล้วครับแบบนี้
ใช่ ครับแบบนี้คือโอ้โหเขี้ยวจริง
จบเกมครับการท่าเรือเดอะพูดสปอร์ตเจอกับบุรีรัมย์
นะครับ ครับก็เป็นทางฝั่งบุรีรัมย์นะครับบุกจากซ้ายไปขวาครับส่วน Purple mood อยู่ชุดสีน้ำเงินนะครับท่าเรือ
โอ้นี่ก็เป่ากี่รอบแล้วไม่เล่นสักที
กลับบ้านแล้วนะไม่เล่นนะเปล่ากลับบ้าน้นะ
โอ อ้าวเริ่มเกมครับ
ครับผมครับ แต่ว่าท่าเรือยังได้บอลอยู่ครับจังหวะนี้เปิดเข้ามาครับโบลี่โกซุนกิมาที่ดีโก้นะครับผมโซเลสนะครับโอ้โซเจโอโซเลสได้ไหมโอ้อดิศักดิ์ไกรสอนได้บอลครับอดิศักดิ์ยิงจังหวะนี้แล้วก็เป็นทางฝั่งศิวรักษ์ครับขวาปัดออกไปได้ครับ
และบอลยังอันตรายอยู่ด้วยครับคนยิงเนี่ยเป็นจูไลบาสครับใช้อดิศักดิ์ไกรสอนยิง
นัดจ่ายตัดเข้ามาครับต่อติดผู้เล่นท่าเรือครับออกมาครับทางฝั่งของยานิโบลี่ครับและมงบอลให้โบนิล่าครับโบนิล่าวิ่งเข้ามายังได้บอลอยู่ดีเกาเข้ามาแล้วแต่ว่าทางฝั่งโบนิล่าจังหวะดีกว่าและยังได้บอลอยู่ครับโบนิล่าเปิดเข้ามาจังหวะนี้เป็นทางฝั่งเซอร์จิโอได้ยิงและเรียบร้อยไหมไม่เข้าครับ
โอ้ ย เปลี่ยนใช้เควินอินเกโซครับเปิดลูกเตะมุมโค้งเข้าหาประตูครับเท้าซ้าย
ครับ
สาม pro player ของบุรีรัมย์อยู่ในกรอบแล้วอินเกโซเปิดมาแล้วมงตั้งมงเช็ดไม่ดีพอครับ
โอ้โห ว่ายังอยู่ที่อิเกโซอยู่ครับอิเกโซได้เปิดอีกหนึ่งครั้งแล้วเป็นซามูเอล
โอ้โห แจ้งเดี๋ยวฟ้องครูนะ
อ๋อห้ามบูลลี่นะ
บูลลี่สมัยนี้ไม่ได้นะ
บูลลี่
จริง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 นะครับแต่ว่าบอลเนี่ยมากรกฎครับเปิดเข้ามาตรงกลางซามูเอลได้โมงแล้วโอ้ยมัน
ฟ้องครูเลย โอ้โหขาด
โอ้
ไม่เข้า รุบดินครับ รุบดินครับโอ้โหเปิดไซส์มาข้ามฟากมาครับมาถึงทางฝั่งของกรกฎครับ
โอ้โห
ข้างหน้ามีสุพนัทอยู่ครับจะโยนมาสุพนัทวิ่งมาจังหวะนี้ทันด้วยครับสุพนัทเปิดเข้ากลางและซามูเอลมงครับเรียบร้อย
โอ้โห เอาจนได้ครับมีส่วนร่วมทั้ง3คนครับ
มาครับมาดูครับกรกฎครับเปิดข้ามฟากมาครับโอ้โหไกลไกลเลยครับ
เป็นการคอสข้ามสนามที่สวยงามเลยครับ
ครับผมครับปิยพลนะครับ
แล้วมาต่อครับปิยพลลูกนี้แล้วบอลคลุกคลิกคลุกคลิกเข้าถึงสุพนัทแล้วจิโกซามูเอล้โรซ่าครับของเลฮานตวนครับลูกที่2ของบุรีรัมย์
โอ้โห แล้ว โอ ย โอ้โหจะทำแบบไหนจะคลุกคลิกหรือว่ายังไงบอลไม่สวยงามแต่มันเข้าประตูครับโอ้โหไม่ไหวครับติดผู้กองหลังครับโอ้โหแล้วโกซุนกิแล้วสไลด์แบบนี้ครับยังไงเอาละครับโบลี่จะส่งก็ติดอีกหนึ่งครั้งแล้วก็เป็นทางฝั่งบดินทร์ยิงติดโอ้โหเสาครับแต่ว่ายังไม่ไปไหนครับยังอยู่กับทางฝั่งของท่าเรือครับอภิวัตก็ถือว่าครองบอลอยู่ครับ
โอ้โห แล้วครับ
สุพนัทครับมาที่อภิวัตอีกครั้งครับโอ้โหอภิวัตหลบจังหวะนี้สวยแล้วก็กรรมการครับเป่าหมดเวลาครับเป็นบุรีรัมย์ครับที่เอาชนะทางฝั่งของท่าเรือโดย Purple Mood ไปได้2-0ครับ